สวัสดีค่ะ พันไม้น่าสะสมนะคะ วันนี้เช้าที่ ยี่สิบสอง มีนา สองพันยี่สิบสาม ค่ะ พามาดู นี่ค่ะหน่อไม้กอนี้เห็นไหมสามหน่อ นี่ค่ะ ถ้า นี่กบกอหนาๆนะคะ นี่หน่อมันถึงจะออกเยอะเนี่ยค่ะ เห็นไหม นี่หนาๆมันจะชื้นข้างใน
เปิดเราไม่ดู
นี่ นี่ค่ะ นี่ แล้วก็หน่อนู้น กอนี้สามหน่อ สวยมาก นี่ค่ะ เนี่ยเอาอะไรก็ได้มันมีเศษอ้อยเศษใบไผ่ เนี่ยค่ะสองหน่อนี้แล้วก็ แล้วก็เวลาเราร้อยลำเราก็จะเลือกอันไหนที่มันขึ้นตรงขึ้นมาเราจะเอาไว้เป็นลำส่วนอันไหนที่มัน แบบว่าเนี่ยค่ะ งอนงอนเงียนเงียนแบบนี้เราจะตัดออก เอาไป กิน <laughs> หรือไม่ก็ขายนะคะ นี่ค่ะ อันนี้พามาวันนี้พามาดูนี่เห็นไหม เนี่ยถ้าเราคุมหนาเท่าไหร่หน่อมันก็จะออกเยอะ นี่ค่ะหน่อนี้ ตายตาย นี่ค่ะ พามาดู โอเคค่ะ วันนี้ พอแค่นี้นะคะ